ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ มืดมนจนหนทาง ทำมาหากินลำบาก เงินขาดมือ บทนี้ช่วยได้ ท่องแล้วทำ จะร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา โชคดีตลอดไป ไม่มีจน ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวเลวร้ายและปัญหาชีวิต เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากเจอ โดยเฉพาะปัญหาความยากจน เงินขาดมือ จริงครับ ที่ว่าเงินไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้ แต่เชื่อไหมล่ะครับ ว่าทุกสิ่งอย่างจะง่าย และไม่เป็นปัญหาถ้าเรามีเงิน ชีวิตคนเราก็เหมือนท้องฟ้า มีบางวันที่แดดออกแจ่มใส บางวันก็มืดครึ้ม มีพายุตั้งเขาหรือฝนตกพายุเข้า จนเราแทบรับมือไม่อยู่ หลายครั้งที่เราเจอกับวันแย่ๆ อะไรๆก็ดูผิดที่ผิดทางไปหมด มองไปทางไหนก็มืดแปดด้าน และถ้าหากตอนชีวิตของเรา พบเจอแต่ความยากลำบาก ทางด้านการเงิน ทำมาหากินลำบาก ทำอะไรก็ล้มเหลวขาดทุนย่อยยับ ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาแนะนำ ไว้สวดคาถาเรียกเงินของหลวงพ่อเงิน พุทธโชติ วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร ซึ่งมีพุทธคุณด้านคงกระพัน โชคลาภ ด้วยพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ช่วยป้องกันคุ้มภัยอันตราย เมตตามหานิยม ผู้คนรักใคร่ ค้าขายร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา โชคดีตลอดไปครับ ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงินนั้น มีมากมายเป็นที่รู้จักกันดี แต่สำหรับวันนี้นะครับ จะขอยกคุณงามความดีของท่านมาหนึ่งตัวอย่าง คือเรื่องที่หลวงพ่อเสกใบมะขามเป็นต่อเป็นแตน มีอยู่ครั้งหนึ่ง จะเป็นวันเดือนปีใดไม่ปรากฏครับ มีพระอาจารย์ทอง ซึ่งอยู่ที่วัดใดไม่ทราบ แต่ต่อมาภายหลัง มาทราบที่อยู่ของท่าน ว่าอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ไม่ทราบที่อยู่แน่นอนครับ ว่าอยู่ที่ไหน พระอาจารย์ทองได้ยินคำเล่าลือหรือไม่ ท่านเดินทางมาหลายวัน โดยได้นำเอาใบมะขามห่อผ้าติดตัวมาด้วย เมื่อเดินมาถึงที่วัดท้ายน้ำ ไม่พบหลวงพ่อเงิน จึงได้ถามพระในวัด ว่าหลวงพ่อเงินอยู่ที่ไหน ซึ่งได้รับคำชี้แจง ว่าหลวงพ่อเดินไปทุ่งอ่างทอง หัวหนองยาว หนทางจากวัดท้ายน้ำไม่ไกลนัก พระอาจารย์ทองก็เดินทางต่อไป ตามที่พระได้บอกไว้ เมื่อเดินไปถึงก็ได้เห็นหลวงพ่อเงินกำลังนอนเล่นอยู่ จึงตรงเข้าไปกราบคารวะถึงสามครั้ง ตามแบบอย่างการไปมาหาสู่แบบพระทั่วๆไป พระอาจารย์ทองยังไม่ทันได้กล่าวว่าอะไรเลย แต่หลวงพ่อเงินท่านรู้ด้วยยันอะไรไม่ทราบ ท่านยังพูดขึ้นว่า ก็ปล่อยมันไปสิ พระอาจารย์ทองรู้สึกตกใจ เพราะไม่ทราบว่าหลวงพ่อเงินรู้ได้อย่างไร ว่าตนจะมาทดลอง โดยเอาใบมะขามมาปลูกเสกให้เป็นต่อเป็นแตน พระอาจารย์ทองจึงแก้ห่อผ้าดู ปรากฏว่าใบมะขามที่ห่อมานั้น กลายเป็นต่อเป็นแตน บินกันกลู่ไปสู่ต้นไม้ที่ชายหนองนั้น แสดงว่าหลวงพ่อเงิน ท่านเก่งทางเวทมนต์คาถาได้หลายอย่าง และร่วงรู้เหตุการณ์ภายหน้าได้ด้วย ถ้าใครจะลองดีท่าน ท่านต้องแสดงให้เห็นแน่ๆ ท่านผู้ฟังครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อหลายต่อหลายคน ได้นำคาถาของท่านไปสวดและได้ผลจริง จึงบอกเล่าต่อๆกันมา ว่าเมื่อถึงคราวอับจน ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต แต่ก็ยังเงินไม่มี ติดติดขัดขัด ท่านให้สวดคาถาเรียกเงิน ว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิพุทธัง กิจจังมะมะ ผู้คนไหลมา นาชาลีติ สิทธิธัมมัง จิตตังมะมะ ข้าวของไหลมา นาชาลีติ สิทธิสังฆัง จิตตังมะมะ เงินทองไหลมา นาชาลีติ ชิมพลีมหาลาภัง ภวันตุเม ท่านผู้ฟังครับ การสวดมนต์หรือท่องคาถาให้ร่ำรวยนั้น เป็นสิ่งที่วัดผลได้ยาก ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้อย่างชัดเจน แต่การท่องคาถาทุกวัน จะเป็นการย้ำเตือนเป้าหมายของตนเอง ว่าต้องการประสบความสำเร็จในด้านการหาเงิน ต้องการให้ชีวิตมีกินมีใช้สมบูรณ์ และที่สำคัญถ้าไม่อยากจน จะทำสิ่งต่อไปนี้เลยครับ สิ่งแรกก็คือ ใช้ชีวิตเกินค่าครองชีพ ครับ หลายคนใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย ทั้งจับจ่ายตามใจชอบ ซื้อของที่อยากได้ หรือแม้แต่ยอมเป็นหนี้บัตรเครดิต เพียงเพื่อต้องการซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็น มาประดับชีวิตให้ดูดีและดูมีเหมือนคนอื่น คนอื่นเขาทำได้ เพราะฐานะทางการเงินเขาอาจจะมั่นคง หรือพร้อมกว่า แต่การใช้เงินเกินค่าครองชีพที่จำเป็น เช่นกาแฟแก้วละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท กับกาแฟแก้วละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคากาแฟแก้วละเท่าไหร่ ที่เรารู้สึกว่าซื้อง่าย จ่ายสบายได้ทั้งเดือน นั่นคือราคากาแฟ ที่เหมาะกับค่าครองชีพที่แบกรับไหว หากรู้สึกว่าหนักใจที่จะจ่ายแต่อยากซื้อ นั่นคือสัญญาณอันตรายทางการเงิน ที่กำลังใช้เกินตัวอยู่ครับ สอง หนักไม่เอาเบาไม่สู้ ความจน น่ากลัวกว่าที่เราคิด ถ้าหากลองถามมหาเศรษฐีทุกคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ แต่ขยันทำมาหากิน พัฒนาตนเอง และกล้าก้าวข้ามความเหน็ดเหนื่อย จนกระทั่งสร้างตัวจนร่ำรวย พวกเขาเหล่านั้นจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่อยากกลับไปจนอีก แต่สำหรับคนหลายคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน หรือเพิ่งเริ่มธุรกิจส่วนตัว แต่ยังไม่สู้งานหนัก ไม่พร้อมกลับบ้านดึก หรือเดินหนีปัญหาที่อยู่ตรงหน้าที่ควรรับผิดชอบ ก็คงยากที่จะพัฒนาไปสู่ความมั่งคั่งทางด้านการเงิน เพราะโอกาสทองมาพร้อมหยาดเหงื่อเสมอครับ สาม ผลัดวันไม่มีวินัย คือชีวิตชั้นสูง ที่คนที่มีฐานะทางการเงินพรั่งพร้อมเท่านั้น จึงจะพร้อมสำหรับการนั่งจิบชากาแฟไปเรื่อยๆ ท่องเที่ยวแบบไม่รีบเร่ง บินไปเที่ยวเมื่ออยากไป ใช้เงินซื้อความสุขสบายตามใจชอบ แต่กลับมาดูตัวเรายังเป็นหนี้ ยังไม่มีเงินที่จะมั่นคง ยังไม่มีความสะดวกมือในการจับจ่าย เพราะยังไม่มีวินัยทางการเงินที่ดีและรัดกุม ที่สำคัญ ยังทำงานและเก็บเงินแบบผลัดวันประกันพรุ่งอีกด้วย การเรียบเรียงชีวิตใหม่ จัดลำดับความสำคัญ หนึ่ง สอง สาม ว่าเป้าหมายที่ต้องการในชีวิตคืออะไร จะทำให้เราวางแผน ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง และสร้างวินัยให้กับชีวิตที่ต้องการได้เร็วขึ้นเป็นเท่าตัว สี่ ไม่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่น ครับไม่มีใครสามารถทำงานคนเดียวได้ แม้แต่อาชีพฟรีแลนซ์ก็ยังต้องมี connection เพื่อสร้างงานคุณภาพให้ประสบความสำเร็จ เมื่อต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นในทีม สิ่งสำคัญไม่ใช่ผลงานที่ประสบความสำเร็จตามเป้า แต่คือประสิทธิภาพในการประสานงานให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดตามที่ตั้งเป้าไว้ หลายคนพลาดโอกาสสำคัญในการก้าวหน้า หรือเลื่อนตำแหน่งงาน เพราะไม่สามารถปฏิสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานคนอื่นได้ จึงทำให้ผู้บริหารเห็นว่าเรายังไม่เหมาะสมจะเลื่อนตำแหน่ง หรือหากเราทำธุรกิจอยู่ ก็คงจะติดขัดอย่างแน่นอน หากต้องร่วมทุนกับ partner เพื่อขยายธุรกิจ แต่กลับทำตัวเป็นพระเอกอยู่คนเดียว และเที่ยวบอกใครๆว่างานนี้สำเร็จ ทั้งทั้งที่เป็นผลจากการทำงานร่วมกันของทีมงาน ห้า กลัวการตั้งเป้าหมายในชีวิต ครับ การพุ่งชนเป้าหมาย อาจจะเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับบางคน เช่นคนที่ตั้งเป้าหมายว่าจะปลดหนี้ แต่กลัวการเห็นเงินในบัญชีพร่องลง จากการชำระหนี้ตรงตามเวลา หรือไม่มีวินัยในการปลดหนี้ จึงทำให้เลี่ยงการชำระหนี้ จนเป็นเหตุให้ต้องรับภาระดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น หรือบางคนตั้งเป้าหมาย ว่าจะเก็บเงิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินเดือนประจำ แต่กลับถอดใจ เพราะเห็นสินค้าที่ชอบ กำลังลดราคากระหน่ำ ทำให้ต้องควักเงินซื้อมาจนได้ และเป้าหมายที่อยากจะเก็บเงินจึงล้มเหลวไม่เป็นท่า ความล้มเหลวที่คนเหล่านี้ประสบ คือความกลัวเป้าหมายที่ตนอยากทำ หรือไม่กล้ามีเป้าหมาย เพราะกลัวทำไม่ได้ จึงเป็นอุปสรรคสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณพัง และไม่สามารถหลุดพ้นความจนได้สักที หก คิดมากจนก้าวสู่ความขี้ขลาด ครับ คนคิดมากกับคนรอบคอบนั้นต่างกัน คนคิดมาก จะไม่ลำดับข้อมูลที่ควรนำมาไตร่ตรอง แต่จะนำทุกปัญหามารวมกัน จนทำให้ไม่เห็นทางออก แต่คนที่คิดรอบคอบ จะคิดเป็นเรื่องๆและลำดับความสำคัญ ว่าเรื่องใดควรมาก่อนมาหลัง ทำให้คิดเป็นกระบวนการ และได้คำตอบในแต่ละปัญหาอย่างรวดเร็ว ซึ่งคนประเภทที่คิดมาก เมื่อทำธุรกิจจะไม่กล้าวางแผนในการต่อยอดธุรกิจเพื่อสร้างกำไร เพราะกลัวความล้มเหลว ทำให้เสียโอกาสสำคัญ ที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตครับ หรือคนที่คิดมาก เมื่อทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน จะกลัวการแสดงความคิดเห็น หรือไม่กล้าที่จะทำงานยากๆ เพื่อพัฒนาตนเอง ซึ่งเป็นเพราะการไตร่ตรองโดยใช้ความคิดมารวมกัน จนกลายเป็นความกังวล หรือขยายเป็นความขี้ขลาด ที่จะรับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้น ทั้งทั้งที่โอกาสมาอยู่ตรงหน้า ท่านผู้ฟังครับ ไม่ว่าชีวิตของเราจะเจอกับปัญหา และอุปสรรคมากมายสักแค่ไหน แต่ปัญหาทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ครับ ดังเช่นเรื่องราวของชาวนาคนหนึ่ง เลี้ยงลาแก่มากไว้หนึ่งตัว วันหนึ่งชาวนาได้พามันไปเดินเล่น ด้วยความโง่เขลามันจึงตกลงไปในบ่อลึก มันร้องอย่างเจ็บปวดเป็นเวลาหลายเพลา ชาวนาเองก็พยายามใคร่ครวญหาวิธีที่จะช่วยมันขึ้นมา ในที่สุดชาวนาก็หวนคิดขึ้นมาได้ว่า เจ้าลาก็แก่เกินไปแล้ว อีกอย่างบ่อนี้ก็ต้องกลบ ไม่คุ้มที่จะช่วยเจ้าลาเลย ชาวนาจึงไปขอแรงชาวบ้าน เพื่อมาช่วยกลบบ่อ ทุกคนใช้พลั่วตักดินสาดลงไปในบ่อ ครั้งแรกที่ดินถูกหลังลา มันก็ตกใจ และรู้ชะตากรรมของตนเองทันที มันร้องโหยหวนทันที สักพักหนึ่ง ทุกคนก็ต้องแปลกใจที่เจ้าลาเงียบไป หลังจากที่ชาวนาตักดินใส่ไปในบ่อ ได้สักสองสามพั่ว ก็เหลือบมองลงไปในบ่อ ก็พบกับความประหลาดใจที่ว่า ทุกครั้งที่ทุกคนสาดดินถูกหลังลา มันจะสะบัดดินออกจากหลัง แล้วก้าวขึ้นไปเหยียบดินเหล่านั้น ยิ่งทุกคนพยายามเร่งระดมสาดดินลงไปมากเท่าไหร่ มันก็ก้าวขึ้นมาได้เร็วมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ในไม่ช้าทุกคนต่างก็ประหลาดใจ ว่าในที่สุด เจ้าลาก็สามารถหลุดพ้นจากปากบ่อดังกล่าวได้ ท่านผู้ฟังครับ อุปสรรคต่างๆที่ถาโถมเข้ามาหาเรา ก็เปรียบเสมือนดินที่สาดเข้ามาหาเรา จงอย่าท้อถอยและยอมแพ้นะครับ จงแก้ไขมัน เพื่อที่เราจะได้เหยียบมัน เพื่อที่จะก้าวสูงขึ้นเรื่อยๆ เปรียบเสมือนลาแก่ที่หลุดพ้นจากบ่อได้ ฉันใดก็ฉันนั้น อุปสรรคมีไว้เพื่อก้าวข้ามไป ไม่ว่าจะมีวิกฤตหรือเหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นกับเรา สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต คือรักษาใจของเราให้ดี ให้มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นคุณธรรมประจำใจของเรา ตั้งใจทำความดี รักษาคุณงามความดี ความถูกต้อง ด้วยจิตใจที่หนักแน่น ไม่หวั่นไหวในทุกสถานการณ์ ให้ชีวิตทั้งหมดอยู่ด้วยอานาปานสติ คือทำหน้าที่ในปัจจุบันให้ดีที่สุดเท่านั้นพอ อัตนาโจทะยตนัง จงเตือนตนด้วยตนเอง ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ